อ่ะบอกโปรโมชั่นการเซลอีกทีนะคะ จองวันนี้ออกรถก่อนสิ้นปี ได้
อะไร
ของแถมพรีเมียมมากกว่า
เออ
20 รายการนะคะ มาลุ้นด้วยกันแล้วไม่พอรถลุ้นล้านคืออะไร ออกรถลุ้นล้านคืออะไร เราแจกลอตเตอรี่ให้ทุกใบนะคะ
ต่อคัน
ต่อคัน
หนึ่งใบหนึ่งคัน
บอกได้เลยนี่มือดีมือดีคนนี้มือดีบ้าบอกได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลือกให้ใบไหน
ได้ทุกใบ
ได้ทุกใบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้ทุกใบนะคะ
มาได้เลยแล้วก็สนใจ อะไรยังไงทักเข้ามาได้นะคะ
ถูกต้อง
แล้วมีอะไรยังไงบ้างมีรถแล้วเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า
เฮ้ยมีคนให้ของ
เฮ้ยเดี๋ยวกดให้ดิ
เรียกว่าของขวัญแล้วกัน
ใช่ มีคนให้ของขวัญมาค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณหนูเล็ก
เ
น่ารักที่สุดในโลกเลย
ดี๋ยวขิงเราต้องมาบอกก่อนเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่เข้าเรื่องยังเนี่ย
เข้าแล้วนี่ไง
คนมา200 กว่าคนละ
สนใจนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ทิ้งเบอร์ หรือทัก ID บ้านเขียวเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรารีบติดต่อเข้าไปเลยค่ะ
สนใจทิ้งเบอร์หรือทัก
บ้านเขียวนะ
ID ใช่ไหมคะ
@py4236 ค่ะ
@py4236 ทักมาได้รถดีแน่นอนนะคะได้โปรโมชั่นจุกๆนะคะ
ใช่เลย
รถดีไม่ใช่ไอ้เครื่องปรุงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่รถดีไม่ใช่
โอเค
โอเค ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้วยดีกว่าวันนี้
วันนี้อยากจะ
รถที่เข้าร่วมรายการ
เปิดสต็อกไหม รถที่เข้าร่วมรายการว่ามีอะไรบ้าง
ใช่รถที่เข้าร่วมรายการ คือหมุนวงล้อเนี่ยได้ทุกคันอยู่แล้ว ถ้าเข้ามาหาเรานะคะ
มี
ได้หมุนวงล้อทุกคัน ได้ลอตเตอรี่ทุกคัน แต่จะมีบางคันเนี่ยที่เข้าร่วม มี BT 50ไหมจ๊ะ
BT 50ถ้าเป็นกระบะ BT เดี๋ยวไอ้ไฟจะโดนหัวเราไม่ได้สรุปBT 50นะคะของเรานะคะปกติที่ร้านเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องกระบะจะมีเฉพาะโตโยต้ากับอีซูซุเป็นหลักนะคะ
ถูกค่ะ
มีมิตซูปะปายนะคะถ้าสนใจอะไรยังไงก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่ารถที่ร้านเนี่ยเยอะมากๆนะคะเยอะจริงๆแล้วก็คุณภาพเกรด
ค่ะ
A ทุกคันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นที่เราเดินผ่านมาคือรถตู้
ค่ะ ป๊อ
เยอะมากขิงตะกี้นี้อันนี้คือแค่บางส่วนคือช่วงนี้เราเอารถตู้มาโชว์กัน
ค่ะ เธอ โอ้ย FC มากันเต็มเลยเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
มาแล้ว FC
เนี่ยรอนะคะรอส่งหัวใจรออะไรกันอยู่นะคะ
นะ
ค่ะ
เฮ้ยไม่เอาเราจะขายรถเราจะไปอะไรเดี๋ยวมีใครถามอะไรหนูพูดไปเดี๋ยวคุณแม่จะ
โอเค ย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะคะ ออกรถลุ้นล้านนะคะ ออกรถลุ้นล้านจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ออกรถวันที่1 มกราไม่ได้แล้วนะ
ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่เก็ตน้องขิงบอกว่าคุณแม่เราเอาออกรถลุ้นล้านไอ้ลุ้นล้านอะไร
เอ๊ะมันยังไงใช่ไหม
มันจะลุ้นล้านได้ไง
ก็คืออะไร ลุ้นล้านอะไรก็คือไม่ต้อง
อ๋อ ถูกลอตเตอรี่
เราไม่ได้หมกเม็ดนะเราบอกเลยว่ามาซื้อรถกับเราปล่อยรถช่วงนี้แจกลอตเตอรี่ทุกคันนะ
ค่ะ ถูก
รับรถก่อนสิ้นปี
คะแล้ว ออกรถก่อนสิ้นปีนะ
ก่อนสิ้นปีเท่านั้น
อ่าฮะ
คะเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะใช้สำหรับรถที่ ออกภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะรีบจองกันเข้ามา
ให้ทุกคนเห็นรถกันหน่อย
เนี่ยรถมันเยอะมากๆเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ได้พาไปดูโซนโน้นเนาะ
ค่ะ ถูก
แต่ว่าเดี๋ยวบอกก่อนว่ารถที่เข้าร่วมโครงการของเรากลุ่มนี้ก่อนหนู
นี่กลุ่มนี้เลยกลุ่มแคมรี่เข้าร่วมโครงการทุกคันนะคะ
โตโยต้าแคมรี่
โครงการนี้คืออะไร โครงการรับฟรีนะ ประกันเครื่องเกียร์1 ปี
รถรับประกันเครื่องเกียร์1 ปี
ค่ะเข้าศูนย์นะประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์นะคะ
20,000 กิโลเข้าศูนย์ด้วยนะคะรถที่ร่วมรายการของเราคือ
ถูก
Camry ทุกคันในร้านนะคะซึ่งตอนนี้ Camry ก็มีประมาณสัก
ใช่ค่ะ
20-30 คันนะคะราคาเริ่มต้นก็มีตั้งแต่
ค่ะ
600,000 กว่า 500,000 กว่า 600,000 กว่าประมาณนั้นก็มีทั้งตัวใช้น้ำมันอย่างเดียวมีทั้งตัวไฮบริดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไฮบริด ใช่
หนู
มีให้เลือกหลายแบบมากเพราะว่า Camry นี่เราก็มีมากกว่า10คันเนาะ
ใช่แคมรี่มีทั้งสีขาวสีดำสีบอลอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นสีดำเดี๋ยวคุณแม่บอกราคาคร่าวๆไว้ก่อนเผื่อมีใครสนใจยังไงนะคะก็คันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
Toyota Camry 2.0G นะคะราคาอยู่ 739,000 ปี 19 นะคะก็คือให้ดูคร่าวๆไปก็ราคาถ้าปีเดียวกันก็ปกติที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเราก็คัดรถเกรดที่ใกล้เคียงกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปีเดียวกันอะไรยังไงกันเนี่ยก็ราคาก็จะใกล้เคียงกันก็จะมีทั้ง
ถูกต้อง
ไฮบริดเนาะ
ค่ะ
จะให้ดูนะคะ
เบนซิน ดูคันไหนดีฮะ
ดูอะไรยังไงก่อนไหมลูก
ดูไฮบริดหน่อย
ดูไฮบริด
ให้ดูรถก่อนไหม
ไหมล่ะมีไฮบริดจอดไหม
ก็ได้ครับผมไฮบริดไปไฮบริด
เพราะว่าตัวไฮบริดเราเยอะมากอ่ะจริง
เนี่ยอย่างคันนี้ค่ะ อุ้ยแคมรี่ 2.5 คันนี้สีมันดำดำแบบ
ดำมีประกายใช่ไหมฮะ
ดำมีอะไรไหม
ใช่
ดำมีสไตล์ดำอะไรนะคะ
มีประกายไม่ใช่สไตล์
ดำ <laughs> ภาษาไทย
อ๋อ
เออ
ภาษาไทยขอ
ขอโทษทีครับผมพูดสไตล์ไม่ชัด
คัน โอเคค่ะคันนี้แคมรี่ 2.5 นะคะเป็นตัวไฮบริดแล้ว 879,000 บาทปี 2020 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 อย่าง
แอบกัน
คันนี้ได้ประกันอย่างที่แจ้งไปเครื่องเกียร์เข้าศูนย์1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร
คือบอกไว้ก่อนนะคะว่า
คือมูลค่าปกติอะเราไม่แถมนะใครติดตามเพชรยนต์มานานรู้เลยว่าเราอ่ะไม่มีของแถมเพราะเวลาเราซื้อรถมาค่ะเราซื้อชิดราคาขายแล้วเราซื้อรถที่แบบมันแพงที่สุดเท่าที่จะหาได้เพื่อของที่ดีที่
ใช่ บอกอีกก่อนนึงก่อนใครสนใจยังไงอ่ะทักแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้นะคะทัก ID Line ทัก
อุ๊ยบอก อืม ค่ะ
ID อะไรนะ
@py4236 ฮะ
@py4236 นะคะทักกันเข้ามานะคะหรือว่าทักเข้ามาระหว่างที่เราไลฟ์ก็ได้นะคะมีอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาคอยช่วยตอบช่วยอะไรให้นะคะมีคนช่วยตอบอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
ถูกค่ะ ค่ะ ถูก วายลูกค้าบอกขอ 3 ล้านสักใบค่ะ
ค่ะแล้วก็ อ๋อ
ลูกค้าก็คือคุณหนูเล็กนั่นเอง
ใช่
ใช่ก็คือ
ใดๆก็คือได้เงินมาก็ไปลงขวดหมดคนนี้
ช่วงนี้ประมาณ <laughs> จริงๆช่วงนี้ประมาณ1 ทุ่มเนาะ1 ทุ่มเป็นเวลาที่น่าจะกำลังทานข้าวอยู่พนักงาน
ค่ะ
ครับผม
ของเราก็กำลังดื่มเบียร์อยู่นะคะกำลังรู้สึกว่าเอยอารมณ์มันได้ชิลๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้
เดี๋ยวระวังโดนแบน
โดน
ชวนกันมาดูรถดีมีคุณภาพจะออกรถก่อนปีใหม่ทั้งทีต้องออกให้ได้ทั้งรถดีคุ้มค่าได้ของแถมด้วย
ค่ะ
พี่พิพัฒน์แซวนะพี่พิพัฒน์บอกว่ามีพนักงานมาเม้นเต็มเลยฮะ
ถูก
ใช่รู้อีก
หน้า
รู้อีก
รู้อีก
ม้า
รู้อีก
ไม่พนักงานรู้
หน้าม้า
นะมา
ไงว่าบอสนี่แนะนำตัวเองยัง
ขา
นี
แนะนำกันสักหน่อยนึง่
อะไรลูก
ค่ะก็
ไม่ได้ค่อยมาไลฟ์
เป็นเจ้าของเพชรยนต์นะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของคนใหม่นะคะนี่เจ้าของคนเก่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือลูกสาวนะคะเพิ่งมาทำงานได้ประมาณสักเดือนกว่าๆหน่อยๆต่อไปก็น่าจะเห็นหน้าค่าตาเพราะว่าเราจะไลฟ์ทุก
ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ 1 ทุ่มนะคะ
ทุกวันพฤหัสวันเสาร์
ติดตามกันได้นะ ปกติ ทางเพชรยนต์เนี่ยเราจะไม่มีไลฟ์ดึกๆนะ อันนี้ก็คือเราสองแม่ลูก อยากเข้ามาฟัง feedback ลูกค้าก็จะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป
ใช
จนกว่าลูกค้าจะเบื่อนะคะตี
่ ใช่ค่ะ
2 ตี 3ถ้าลูกค้ายังอยู่เราก็อยู่เนาะ
แล้วอยู่ทำอะไรครับ
ก็คือความตั้งใจของเราก็คืออะไรลูกอยากให้ลูกค้าได้รถดีมีคุณภาพก่อนปีใหม่จริงๆนะคะเพราะว่ามาซื้อรถที่เพชรยนต์บอกได้เลยว่าได้อะไรที่
ค่ะ ถูก ถูกค่ะ
เหนือเกินราคา
ถูกต้อง
นะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดู
อ่ะไป
รถครอบครัวดีกว่าเพราะรถคร
อ่ะเปลี่ยน segment กันบ้าง
อบครัวเลยเพราะว่านี่ไป
ถูก
Camry Accord นะคะก็คือเข้าร่วมรายการหมด
Camry Accord เข้าร่วมรายการประกันเครื่องเกียร์
ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 กิโลนะคะซ่อมศูนย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นโปรที่คุณแม่ว่าน่าจะโดนใจคนที่ซื้อรถหลายๆคนเพราะว่า
1 ปี ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดในการซื้อรถมือสองก็คือเรื่องคุณภาพ
คือได้ประกันเครื่องเกียร์ไปเนี่ยมันไม่ได้แค่เคลมพวกเรื่องเครื่องเกียร์ได้นะคะ มันมีพวกเรื่องฉุกเฉิน
ใช
พวก่เอายางแตกกลางทางต้องการให้คนเข้าช่วยเหลือด่วนพวกเนี้ยได้ตลอด
ใช่
24 ชั่วโมงด้วยนะคะ 1 ปี่แรก
ใช ใช่เพราะ
มีปัญหาอะไรก็คือมีคนคอยเป็น call center
เนี่ยรถร้านเราก็เยอะไปหมดนะคะเนี่ยมีทั้งอัลติสเนี่ยทั้งอัลติสก็เยอะไปหมดนะคะอัลติสยาริสวีออสนะคะ
ค่ะ สวัสดีพี่พิพัฒน์ค่ะ หลังจากที่เม้นแซวเราเรียบร้อยก็บอกสวัสดีครับนานๆจะเห็นเจ้าของมาเอง เดี๋ยวจะมาบ่อยๆนะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะมาบ่อยๆค่ะเพราะว่าจริงๆรถตอนนี้รถเข้าใหม่มาเยอะมากแล้วตอนนี้รถน่าสนใจเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ คุณมิ่งขวัญมาต่อตอนนี้อยู่แถวไหนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยเสรีไทย
อ๋อ
68 แยก 1 นะคะ
68 แยก 1ใช่ค่ะ
ใกล้ๆสี่แยกมีนบุรีหรือใกล้ๆสวนสยามกรุงเทพนะคะ
มาไม่ถูกก็ทัก
add มา
เอางี้เดี๋ยวพี่มิ่งขวัญ add มาได้ไหมเดี๋ยวส่ง location ให้ดูค่ะ
ได้ค่ะพี่มิ่งขวัญอย่าเพิ่งออกไปไหนนะเผื่อสนใจรถอะไรยังไงก็ถามเข้ามาเดี๋ยวเราพาไปดูรถเรื่อยๆเพราะวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะเปิดสต็อกให้ดูทุกจุดทุกมุมของบริษัทเพชรยนต์อยู่แล้วนะคะว่า
ได้เลย ได้เลย ค่ะ
ดูทุกซอกทุกมุม
มีอะไรยังไงบ้างทุกซอกทุกมุมเลยเพราะเมื่อกี้เดินผ่านมาก็ทั้ง Camry Altis แล้วก็มากระโดดมารถครอบครัวเพราะว่ารถครอบครัวตอนนี้มีประมาณ30คันใครสนใจมาที่บริษัทเพชรยนต์ยังไงรถครอบครัวต้องโดนสักคันหนึ่ง
ถูกต้อง
มีทั้งตัวอะไรนะคะตัว Fortuner
MU-X
ค่ะ
MU-X นะคะ
รวมทุกยี่ห้อเนี่ยที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ย น่าจะ100
นี่
คัน
โอ้โหเยอะมากอะ
Fortuner Mu X
ค่ะเราคิดว่า
7 ที่นั่ง
รถครอบครัวเราน่าจะติดอันดับต้นๆในการสต็อกรถนะ
อุ๊ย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 ออกมากันเต็มเลย คุณนภัส Toyota Altis 1.8 GR Sport น้ำมันล้วนมีไหมครับ
มีนะ GR Sport เดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวขอเปิดดูให้
โอ้ยคิดว่ามีนะMazda 2 5 ประตู Mazda 2 5 ประตูมีเต็มเ
มีนะมีนี่
โอ้โหเต็มเลย
ลย
ทาง
มาสด้า2 5 ประตู
ขวามือแวะก่อนไหมฮะ
Mazda 2 5 ประตูอ่ะ
อ๋อเขาอยากให้แวะขวา
อุ้ยอยากให้ไปดูคลิปรีวิวเรามากเลยเนาะที่เราเพิ่งรีวิว Mazda 2 กันไป
ใช่
อัน
5 คันนะคะ
นี่นี่มาสด้า 2
นี้ห้าไหมฮะ
อันนี้ซีดานจ้า
อันนี้ซีดาน ต้องเดินเข้าไปอีกหน่อยนึงฮะ
แล้วเดินเดินเพราะว่าวันนี้คุณแม่อยากให้น้องขิงดูด้วยว่ารถเราตรงจุดไหนมีอะไรบ้าง โหรถสวยๆทั้งนั้นเลยอะขิง
เอาละหาไม่เจอกันที่นี้
ใช เดี๋ยว แจกโปรโมชั่นแก